มาครับนะ วันนี้กบกระโดดรุ่นแซอะไรดอก ไม่รู้ดอก รัวอะไรวะ มาครับ อันนี้ก็น้ำหนักเบาหน่อย อ่ะ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เหยื่อจมน้ำ เหยื่อจมน้ำยังไงวะ แอคชั่นดีไหมครับ นั่นนะ ดูครับ สับทีครับ สับที อ่ะ ตรงนู้นบ้างครับ อุ้ย ไม้กูแตกหมดเลย หมาเวรนี่ อู้ จบกันกับไม้เด็ดกู ยัง มาครับ นะ ถ้าแอคชั่นดีก็ฝากติชมได้นะครับ แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ